ครับสัญญาตีมาลาครับ ผมทำไร่กับรับจ้างไถที่ครับ ก็ไถรอบบริเวณตำบลหนองประจันแล้วก็ทั่วๆไปแล้วแต่รับงานมาครับ โดยมากจะไร่อ้อยไร่ยางแล้วก็ไร่สับปะรดนะครับ โอ้ถ้าเป็นบนเขาหินจะโดยมากจะเป็นหินล้วนๆเลย หินส่วนเยอะมากเลยอะดินแทบไม่มีเลยมีแต่หินมั่งดินมั่งครับไร่ยางโดยมากก็ใช้ผ่านเจ็ดแล้วก็ใช้แบบ ห่างตัดหญ้าในร่องยางถ้ายางใหญ่จะใช้ห่างตัดหญ้าอย่างเดียวครับแปลงนี้มันเป็นไร่อ้อยครับต้องใช้ผ่านสับไถผ่านแบบตัวนี้ครับ อย่างเงี้ยมันแบบเหมือนมันบำรุงดินนะครับแบบหญ้านี่ผมไม่จุดไฟเลยผมใช้ถ่านตัวนี้ไถครับไถหมกหมดเลย เพื่อเอาหญ้าทำปุ๋ยครับ มันแทรกในดินให้ดินมันร่วนนะครับ แต่ต้องใช้ผานยี่ห้อดีๆครับ ที่มันทนแบบที่โดยมากก็ใช้แพะภูเขานี้นะครับที่ไถได้ทุกพื้นที่ครับถ้าใช้จริงๆก็ประมาณ 200-300 ไร่ครับถึงจะบาง ผานยี่ห้ออื่นมันถูกจริงแต่มันไม่คุ้มครับบางทีไปทำงานแล้วมันแตกมันเสียเวลาเราต้องวิ่งไปเปลี่ยนผานให้ใหม่อย่างเงี้ยครับผานยี่ห้ออื่นแตกเพราะบางทีเจอตอมั่งเจอหินมั่งครับ บางทีที่มันไถไปดีมันก็เจอหินอยู่ใต้ดินเงี้ย ตอนนี้ก็แตกเงี้ยมันต้องตอไม้อะไรนิดๆเล็กๆน้อยๆก็แตกเงี้ยครับร้านเขาก็บอกว่า ตายังตาธรรมดาเนี่ยเขาไม่รับประกันนะครับแต่ถ้าตาแพะภูเขาเงี้ยเขาก็รับประกัน มันยี่ห้อแพะภูเขามันคุ้มกว่ากันเยอะครับยี่ห้ออื่นมันไม่คุ้มเลยแบบ ไถไปหน่อยเดียวก็แตกเงี้ยเหมือนลูกละพันก็จริงอ่ะ มันถูกกันลูกมัน800แต่มันใช้ได้แป๊บเดียวบางทีก็แตกเงี้ยมันไม่คุ้มอะครับ ก็เลยจะชวนลองใช้ดูครับ ผมก็ใช้มานานผมลุยทุกพื้นที่อะครับหินก็ลุยภูเขาก็ลุยอย่างเงี้ยครับ